ฟังก์ชันบันทึกภาพแผนที่ตามคำร้อง สำหรับจัดการบันทึกภาพแผนที่ตามเลขที่คำร้อง สามารถค้นหาตำแหน่งที่ได้รับตามเงื่อนไขการค้นหาจากระบบ ซี ไอ เอส และสามารถกำหนดตำแหน่งจุดงานบนภาพแผนที่ เพื่อบันทึกภาพแผนที่เอาไว้ใช้สำหรับในการแสดงรายงาน รอสามสิบเอ็ด ให้ผู้ใช้งานคลิกเมนู จากนั้นคลิกเมนูย่อย บันทึกภาพแผนที่ตามคำร้อง ระบุเลขที่คำร้อง สามารถคลิกเลือกเพื่อแสดงพิกัดและลอง คลิกปุ่มเพิ่มตำแหน่งเป็น Multipoint แล้วกำหนดที่ต้องการบนภาพแผนที่ ระบุรายละเอียด แล้วคลิกปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงข้อความแจ้งยืนยันการบันทึกข้อมูล คลิกปุ่มตกลง กรณีที่ต้องการลบข้อมูลให้คลิกปุ่มลบ ระบบจะทำการลบตำแหน่งที่เพิ่มทั้งหมด